กรังด์ปรีซ์ผุดโปรเจกต์ใหม่ Thailand Diecast Expo งานแสดงสินค้าโมเดลรถและของสะสมไดแคสใหญ่ที่สุดในประเทศไทย บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน นำโดยคุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ร่วมกับบางกอกฮอตลอตและบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอ็น ผุดโปรเจกต์ใหม่ Thailand Diecast Expo สองพันยี่สิบห้า งานแสดงสินค้าโมเดลรถและของสะสมไดแคสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อพัฒนาวงการโมเดลรถสะสม พร้อมยกระดับประเทศไทย ให้เป็นหนึ่งในงานระดับนานาชาติ ที่นักสะสมจากทั่วโลกต้องปักหมุดเข้าร่วม พร้อมส่งมอบความสุข ความสนุก และสาระให้กับผู้ชมงาน ด้วยสินค้าที่หลากหลาย กิจกรรมที่น่าสนใจ ความรู้ในการผลิตชิ้นงานไดแคส และการประกวดที่สนุกไปกับคนที่รักชอบในสิ่งเดียวกัน ภายในงาน Diecast Expo สองพันยี่สิบห้า นั้น รวบรวมไฮไลท์สุดพิเศษจากแบรนด์ผู้ผลิตรถโมเดลชั้นนำระดับโลกหลากหลายแบรนด์ที่มาเปิดตัวโมเดลรถ Thailand Special Edition ซึ่งผลิตขึ้นเป็นพิเศษสำหรับประเทศไทยจำนวนจำกัด โดยทางผู้จัดงานยังได้จัดทำ Exclusive Limited Edition Box Set คอลเลกชันพิเศษที่รวบรวมรถไฮไลท์ในงาน บรรจุกล่องแบบพิถีพิถัน พร้อมการรันหมายเลขเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุดเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่ามางานนี้งานเดียว แต่กลับได้ความสุขความสนุกและสาระความรู้ให้กับผู้เข้าชมงาน นับเป็นการร่วมสร้างประวัติศาสตร์และประสบการณ์ใหม่ของคนรักรถไดแคสอย่างแท้จริง
ก็สำหรับงานในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า Thailand Diecast Expo นะครับซึ่งเป็นการจัดครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นงานที่เรารวบรวมนะครับรถ Diecast โชว์เนี่ยนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งในงานนี้เองเนี่ยนะครับก็จะมีเอ่อบรรดาแบรนด์ต่างๆนะครับ global brand เนี่ยนะครับเอ่อมีโมเดลพิเศษนะครับทำรถพิเศษสำหรับงาน Thailand Diecast Expo นะเขาเข้ามาเข้ามาจำหน่ายในเมืองเมืองไทยนะครับ แล้วก็ยังมีพวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับที่ได้ทำนะครับสินค้าพิเศษเข้ามาอีกนะครับ ซึ่งเอ่อถือว่า เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็งานในปีนี้เองเนี่ยก็ได้รับการตอบรับนะครับเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีผู้ชมเนี่ยนะครับเอ่อเข้ามาร่วมชมเนี่ยมากมายนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ตามนะครับ ก็อยากที่จะฝากนะครับใครที่สนใจนะครับรถโมเดล Diecast นะครับซึ่งหมายถึงว่ารถโมเดลเล็กๆเนี่ยนะครับขนาดหนึ่งต่อสี่สิบสามนะครับหรือจะเป็นหนึ่งต่อหกสิบสี่นะครับหรือจะเป็นหนึ่ง หนึ่งต่อสิบแปดนะครับในงานเนี่ยนะครับก็จะมีรถนะครับให้เลือกหลากหลาย นอกจากบรรดาเอ่อ global brand แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีร้านนะครับค้าต่างๆนะครับชั้นนำที่ขายอยู่ในเมืองไทยนะครับ เอ่อเข้ามาร่วมออกบูธด้วยนะครับ ซึ่งก็ถ้าท่านเป็นนักสะสมนะครับ หรือสนใจที่อยากที่จะสะสมรถพวกนี้นะครับ ก็งานนี้ถือว่าเป็นการที่รวบรวมครั้งใหญ่นะครับของเมืองไทยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ